เดี๋ยวบอกผู้จัดการว่ามีอะไรเผื่อจะทำข่าวจะได้
ที่ว่าจอมปลวกอ่ะ
เหรอ จดเบอร์พวกท่านประชาสัมพันธ์ไว้นะครับที่คุณกุ้งนะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าสี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
คุณกุ้ง แล้วก็ พี่ช่างกล้องนะครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้า ประชาสัมพันธ์ เพื่อเห็นกันดูเนาะ เราจะได้ดูกัน
ส่วนช่างกล้องก็ของพี่แดง เอ็ม วี ที ค่ะ
ใช่ ชื่ออะไร
เขาก็จะส่งพวกมีแต่ข่าวนอกลู่ข่าว
อ๋อ
ก็คือนั่นเราก็ข่าวนอกลู่จอมปลวก
เดินที่ไหน
ที่
ต่างๆใช่ไหมเรื่องปุ๋ยยาปรับต้องลดราคา
ลดราคาค่ะ เพราะว่า
ตอนนี้สหกรณ์พร้อมกับการรวบรวมข้าวยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ ก็ ประชุมหารือกันแล้วนะคะ ก็พร้อมแล้วค่ะ
คาดว่าปีนี้รวบรวมข้าวได้เยอะไหมครับ
ก็ คาดว่าเยอะค่ะ เพราะว่าปีนี้มันไม่มีโครงการเอ่อโครงการประทวนนะคะจำนำข้าวแบบประทวนนะคะ ก็คิดว่าได้เยอะค่ะ ค่ะ เพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่ก็ ที่ออกไปประชุมกลุ่มนะคะ ก็เห็นว่าจะ ตากข้าว จะตากข้าวไว้โลราคา
ตอนนี้สหกรณ์เตรียมพร้อมอะไรบ้าง
ก็เตรียมพร้อมก็คือหนึ่งด้านเงินทุนสองก็คือวัสดุที่เราจะเตรียมความพร้อมคือเครื่องชั่งที่ได้มาตรฐานรถตักเราพร้อมทุกอย่างค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เรื่องลานตากด้วย
ปุ๋ยบ่ต้องไปซื้อเพิ่น คือในปฏิบัติในแป้งนี่คือคือหว่านปุ๋ยพืชสดลงเนาะค่ะ พอปุ๋ยพืชสดงามแล้ว ใน
ลูกมาทำไมลูกมามาให้เขาให้มาเฝ้าเฉยๆหรือเคยทำมาขายมาขายเคยทำไหม
ก็ต้องก็ต้องพึ่งพาตนเองครับ
มันบ่มีแล้วมันมันมีอยู่นี่มันมีอยู่มันมีอยู่นี่อยู่เพียงนี่อยู่มาเลยสติว่า
นี่นี่หมูพันธุ์สุรินทร์ได้ท่านนี่ หมูหมูพันธุ์สุรินทร์ ของดี
ตั้งชื่อยังครับเนี่ย
เออ
จากแสน โดยการกางมุ้งไม่ต้องฉีดยา มันไม่ต้องฉีดยาไง
เขาไม่ได้ใส่อย่างนี้ เขาทำไงรู้ไหม พอเขาจะให้มะนาวออกลูก